สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 28 มีนาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ Judgment นะคะ คำพิพากษานะคะสองเหรียญในช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดทบทวนอดีต คิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะรู้สึกปลงๆกับชีวิตด้วยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ การให้ทานการบริจาคทานนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในด้านของการเงินนะคะ รายจ่าย เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หรือเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะแฮงแมนสองเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการหยิบยืมนะคะ จากการเงินจากหนี้นอกระบบ หรือบางคนนะคะ อาจจะ กดบัตรเครดิตก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าทางด้านของการงานนะคะนะ Judgment นะคะ Hangman นะคะนะรวมทั้ง4ถ้วยนะคะ เรียกว่าการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบกระทันหันก็ได้นะคะ เรียกว่าไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะนะก็ถ้าคุณมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือได้งานใหม่นะคะ Judgment นะคะคำพิพากษาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานแบบ กระทันหันก็ได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้น ใครมีคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลจะยกฟ้อง แต่คุณต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าคุณมีความผิดคุณก็ต้องโดนลงโทษนะคะ เพราะตัดสินจากบุญและก็กรรมที่เราทำมานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะ ดีขึ้นนะคะ จะค่อยๆเรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าทางด้านของอารมณ์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะนะบางอารมณ์ก็เหนื่อยๆกับงานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยแฮงแมนนะคะนะอยากปรับเปลี่ยนแปลงอยากนั่งคนเดียวอยากอยู่คนเดียวอยาก เรียกว่าอยาก ไม่อยากจะพูดหรือว่าไม่อยากจะคุยกับใครก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะกับเพราะอาหารกรดไหลย้อนพวกนี้นะคะ อาจจะแวะเวียนกลับมาก็ได้ด้วยนะคะ บางคนปวดหลังก็ได้นะคะนะปวดหลังนะคะ ระบบช่องท้องพวกนี้นะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะนะระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสด จะโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีสี่ถ้วยนะคะ ให้ บวก1ลบ1ตัวสุดท้ายนะคะนะเพราะว่ามันอาจจะเฉียดนะคะ เรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0224 นะคะ 0224 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะจัตริกนะคะ The Chariot คนวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่าง หรือใครบางคนก็ไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันก็ได้ด้วยนะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์มีความละเอียดนะคะ แล้วก็รอบคอบมากขึ้น หรือบางคนกำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับการทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ 9 ไม้เท้านะคะ การงานในช่วงนี้นะคะ งานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ หรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะนะหรือใครที่ทำงานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะ ทหารตำรวจนะคะนะงานความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ 6 ไม้เท้านะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จ หรือใครบางคนคิดอยากจะทำอะไรอยู่นะคะนะความสำเร็จก็รออยู่นะคะ ใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะจะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเป็นต่างชาตินะคะ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านลูกจ้างประจำนะคะ บางคนมีโอกาสได้อัพเงินเดือนนะคะ เงินเดือนอาจจะอัพขึ้น หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยุทธยานพาหนะนะคะ จะให้โชคให้ลาภรวมทั้งเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 1796 นะคะ 1796 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร โอ้ยขอโทษค่ะ วันอังคารนะคะ คนวันอังคาร เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะรวมทั้งบุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะด้านของการเงินนะคะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือใครที่ทำงานทางด้านประเภท ลูกจ้างประจำนะคะในช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจนะคะบางคนตัดสินใจออกงานอย่าเปลี่ยนงานก็ได้ด้วยนะคะนะก็ เรียกว่าจุดหักเหก็ได้นะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะส่วนด้านของการเงินนะคะใครหลายๆคนนะคะในช่วงนี้มีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะนะ5เหรียญนะคะขึ้นมานะคะอาจจะเรียกว่า เงินเป็นก้อนที่เราต้องมีโอกาสได้ใช้จ่ายออกนะคะอาจจะบางคนอาจจะเสียเกี่ยวกับค่าเช่าค่าบ้านนะคะค่าบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งต่างๆที่เราต้อง ใช้นะคะ The Death นะคะนะ The Death ขึ้นมาก็เรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะอีกสิ่งหนึ่งนะคะนะในช่วงนี้ใครที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะมีโอกาสได้งานใหม่หรือว่าได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะก็ได้นะคะนะด้วยอิทธิพลของเจ้าชายเหรียญนะคะข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการงานหรือว่าการเรียนนะคะน้องๆหนูๆนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะรู้สึกเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะคนวันอังคาร ส่วนคนที่ ด้านของความรักนะคะคุณผู้หญิงนะคะนะใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการจ้องจับผิดคนรักคู่ครองหรือว่าอยู่ในช่วงของเรียกว่า อารมณ์ขี้หึงขี้หวงก็ได้ด้วยนะคะนะต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะคะค่อนข้างจะ ใจร้อนด้วยนะคะในช่วงนี้นะคนวันอังคารนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะการเงินซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานศพของใครบางคนด้วยนะคะหรือได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครก็ได้ถ้าใครเดินทางไปร่วมงานศพนะคะก็เอาเลขจากคนเสียชีวิตหรือว่าเลขจากคนป่วยก็คือเลขเตียงนะคะจะให้โชคลาภกับเราได้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข 0035 นะคะ 0035 นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ อัศวินเหรียญ The Fool คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะนะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ หรือใครบางคน อาจจะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าการเดินทางแบบ ปุ๊บปุ๊บนะคะปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะนะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะมี6ถ้วยนะคะ เรียกว่าจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ลูกค้าประจำนะคะนะลูกค้า เดิมๆนะคะจะกลับมานะคะ ลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะ ธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ การเงินก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่บางคนนะคะ การเงินจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ บางคนหมดไปกับการเดินทาง หรือว่าการกินการใช้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Fool เรียกว่าหมดไปหาใหม่ได้นะคะ ใครบางคนนะคะ Strength นะคะ นะความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีเข้ามาให้เราต้องมีความรับผิดชอบ แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยความสามารถของคุณนะคะนะ Strength เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนอึดนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าอดทนนะคะ เกี่ยวกับด้านของ ความรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของ การงานนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ลูกจ้างประจำนะคะ ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ด้านของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันนะคะ เคืองกันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ บางคน เรียกว่ายังรักสันโดษนะคะ บางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ยังไม่ผูกมัดหรือว่าผูกพันอะไรกับใครนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0068 นะคะ 0068 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัส โอ้คนวันพฤหัส ดวงดีค่ะหนึ่งเหรียญนะคะ นะหนึ่งเหรียญนะคะในช่วงนี้นะคะใครที่รอคอยด้านของการเงินอยู่บ้างนะคะจะได้รับข่าวดีจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะน่าจะค้าขายอะไรอยู่นะคะเรียกว่าขายดิบขายดีนะคะขายหมดเกลี้ยงนะคะ นะบางคนก็มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะหนึ่งเหรียญจะมีคนหยิบขอโทษค่ะจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะนะใครอยากกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะทำสิ่งใดนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ นะราชินีเหรียญนะคะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้หนึ่งเหรียญราชินีเหรียญนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคาร จะประสบผลสำเร็จบางคนเดินทางเข้าร้านทองนะคะในช่วงนี้มีโอกาสได้ซื้อทองนะคะซื้อของมีค่าก็ได้ด้วยนะคะ นะ Judgment นะคะคำพิพากษาดวงของคุณสิ้นสุดความทุกข์นะคะนะจะสิ้นสุดความทุกข์ใจความทรมานใจนะคะใครว่างานตกงานจะได้งานแบบฟลุกๆนะคะนะจะได้งานที่ในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังก็ได้ด้วยนะคะนะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะใครมีคดีความคดีความจะสิ้นสุดนะคะศาลจะยกฟ้องนะคะเราก็จะชนะคดีความแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนนะคะเพราะ Judgment นะคะเป็นการตัดสินที่จากบุญและก็กรรมนะคะตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะ ในช่วงนี้นะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยจะดีขึ้นนะคะการงานมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะการงานที่ทำอยู่นะคะเจมตลาดได้ดีนะคะเรียกว่า มีลูกค้าประจำนะคะมีลูกค้าใหม่ๆลูกค้าเก่าๆก็แวะเวียนมาตลอดนะคะ นะในช่วงนี้นะคะถ้าทางด้านของความรักนะคะคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะเจอพบรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะก็พูดดีๆกับคนรักนะคะ จะได้รับโชคลาภด้วยนะคะจากคนรักนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข1001นะคะ1001นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสี่ไม้เท้า 1ถ้วย คนวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ด้านของการงานนะคะ เรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ งานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะหรือบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เปิดร้านใหม่ หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ กินเยอะด้วยนะคะ กินเยอะทานเยอะนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ3ดาบนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ สุขภาพระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะพวกนี้นะคะ รวมทั้ง ความพูดนะคะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงจิตใจคนฟังเขาก็ได้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ความรู้สึกนะคะคำพูดของเรานะคะ The Lover นะคะนะเกี่ยวข้องกับการเจอคนหมู่มากนะคะ ในช่วงนี้ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับด้านบริการด้านร้านอาหารนะคะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ลูกค้าเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ใครที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้จริงๆแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่สำหรับบางคู่นะคะ ให้ระวังปัญหามือที่2ปัญหามือที่3นะคะ ปัญหารักสามเศร้านะคะ อาจจะเข้ามาหรือเราอาจจะ อยู่เฉยๆนะคะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาพัวพันกับเราก็ได้นะคะ ในขณะที่เรายังมีคู่ครองอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักของเรานะคะ ก็ได้นะคะนะเรียกว่าสามดาบ The Lover นะคะนะปัญหา เขาเรียกว่าปัญหามือที่2ปัญหามือที่3นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ เข้ามาพัวพันให้เรามีปัญหาได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ บางคนเพิ่งจะอกหักมาใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะนะหรือบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งหรือแอบหลง รัก ใครอยู่โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข4 1 3 6นะคะ4 1 3 6นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์9ถ้วย4ถ้วย คนวันเสาร์นะคะนะในช่วงนี้นะคะ กินเยอะนะคะ อาหารการกินเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะนะระวังโรคอ้วนนะคะ ระวังพวกแป้งนะคะเบาหวานน้ำตาลนะคะ8ถ้วย4ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะไอเบาหวานพวกนี้นะคะนะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายพวกนี้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะด้านอาหารนะคะหรือด้านบริการนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะลูกค้าเยอะนะคะน่าจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะแยะนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารอยู่ไกลๆนะคะอาจจะ บุตรหลานบริวารอาจจะส่งเงินเข้ามาให้หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษาก็ได้ด้วยนะคะ นะการงานของที่ทำอยู่นะคะมีเรียกว่ามีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ต้องรู้จักเก็บนะคะแล้วก็ต้องรู้จักออมด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนวันเสาร์นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะในช่วงนี้นะคะต้อง ระวัง อารมณ์นะคะนะสีถ้วยนะคะเข้ามาประกบตัวนะคะเรียกว่าอารมณ์จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นอารมณ์ในช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนแปรปรวนนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดนะคะใครบางคนนะคะ อาจจะโสดไม่สนิทก็ได้นะคะหรือมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผยนะคะก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9 4 2 0นะคะ9 4 2 0นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ